สบายดีป่าลุง เอฟ ซี ทุกด้านสุขสุขบอนว่าสิเป็น เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวค่ะสบายดีป่าลุง มื้อนี้แม่เกาเหลาผัดหมี่ให้ขิงคำกินป่าลุงขิงคำสิไปโรงเรียนแล้วป่าลุง ไปผูกไปพ้อกับแม่เกาเหลาผัดหมี่ให้ขิงคำเด้อป่าลุงตอนนี้แม่เกาเหลากำลังสิผัดป่าลุง
ผัดไข่หมูพี่น้องหมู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 บดเลยค่ะ
ว้าว
หอมใหญ่จ้า ข้าวในกินข้ามกับจีวรจ้า จีวรไปเอาไข่ให้แม่เร็ว แม่อยู่นี่นี่กัน นี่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 ลูกข้างตู้นี่ ข้างตู้หวยนี่
อืมหอม
ก็จะแซ่บบ่จ้าพี่น้องจ้า
แซ่บ บอกป่าลุง
ถ้ามากินข้าวมากินก่อนไปโรงเรียนพี่น้อง อยากกินผัดหมี่ขนม
แม่นป่าลุง
<coughs> ผัดหมี่คือผัดมาม่าอะไรพี่น้อง
แม่นป่าลุง
นี่ก็คือมาม่าจ้า
เยี่ยมมัน ตอนนี้แม่ก็เล่ากำลังสิเอาไข่ลงป่าลุง
ว้าไฟแห้งพี่น้อง
ไข่ลง
ตอกไข่ลงจ้า
โอ้โห
เครื่องปรุงลงจ้า ว้าย
ที่ก็เอาไปกินแน่
ก็กินก่อนเลย ไก่กินก่อนกินข้ามกับจีวรเลยพี่น้อง
แม่ก็ลุง สายกินก่อนเลย
จะแซ่บว่ากินข้าม
เป็นตาแซ่บ
จีวรอะไรไก่ไปไหนลูก
บ้านก็เราเอา มาม่าลงแล้วปะลุง
อืมไข่ใหม่ละจ้าพี่น้องจ้า
อ่า
ฟังเนาะ
แม่ก็ตอนนี้แม่ก็เรากำลังเอาซอสลงปะลุง
ใส่น้อยหนึ่งพี่น้องพริกพริกมันจะได้มีสีสัน อือหือน่ากินไหมคะ
หอมหอม กินค่ะ
เอาหอมมาใส่
ว้าวหอม
อ้าวหอมหอมมาใส่น้ำ
บ่เห็นเลยลูกจักเด้ เอาน้ำแม่มาจัก เด้อพี่น้องกินน้ำจีวรกับขิงคำ
มากินน้ำกันกับปลาลุง
มากินน้ำกันเด้อปะลุง
อ๋อหายาให้กินน้ำบ่
สบายดีพี่น้องบ่อยากดอกกิโลดแล้วไปโรงเรียน
อือหือแบ่งคนละจานที่ลูก
ทำมือ
แซ่บไหมจ๊ะโอ้
แซ่บค่ะ
ย
แซ่บมาสิ
แซ่บแซ่บ
ผมน้ำมะ หน้าม้าเธอไม่ลงเลย
อิหลี
ใช่จูจี
แซ่บ
จีคือบ่ไม่ถูกมาแต่เบื่อนะมันจะกินง่าย
เหมือนเรื่องไทยเลย เรื่องอะไร
หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วพี่น้องมาส่งขิงคำอยู่โรงเรียนเพิ่น เด็กๆที่โรงเรียน
เฮิงเฮิง
อ่า มีแต่ผู้บ่าวเนาะ
โยมหัวบ่
เก๊
สบายดีปะลุงสบายดีปะลุงสบายดีปะลุง
อืม ขิงคำอยู่ไสพี่น้อง กินข้าวห้องไปก่อน ขิงคำ กับจีวร ตอนนี้ขิงคำมาโรงเรียนเหรอพี่น้อง มาส่งเพิ่นโรงเรียน นางคนละมุมบ่นี่ บ่ได้นั่งนำกันบ่
พี่ผู้หญิงอะ
ฮะ
ผู้หญิงกระดัง
อ๋อ
มีสองคน
ผู้หญิงแต่ผู้หญิง ผู้ชายผู้ชาย อ๋อเดี๋ยวเพิ่นเรียนเลย ศิลปกรรมรูปหยังรูปปลา บรรยากาศพี่น้องอยู่โรงเรียน อ่ะน้องเดือนมากับใครน้องเดือน สบายดีปะลุงนะลูกหล่ะ น้องเดือนมากับไผ เด็กๆกำลังลั่งเข้ามาพี่น้อง อ่านต้นนี้ขิงคำนะบ่ได้เอาขนมมาขายเลยพี่น้อง เพราะว่ามีแม่ค้าเพิ่นมานั่งขายก็เลยให้เพิ่นขายไป แม่ค้าขายดีอยู่วันนะ <laughs>
นะ
ข้าวไข่เปล่า อะไรด้วยนะ
ขิงคำจนบอกขายเครื่องพี่น้องเพิ่นว่าแม่ไอ้เจนมาขายแล้วให้เพิ่นขาย โอ้ได้มะขามดองอีก
ดองยังห้ากระตุกว่านเนี่ยมันอยากฉบเนี่ย
ฮะ
ใจ
ที่ไปเก็บทอดท้องเสือบ่ได้บ่ได้ว่ะ
มันอยากเที่ยวอยู่นะก็เห็ดเมื่อวานนี่
<laughs> อ๋อ
ต้มน่ะพอดี
เอาเห็ดช่องกระปุกหนึ่งนะ
มาเผาร้านดิยาย ได้เผาปะติ
อ้าวหัวแล้วบัดเมื่อบัดออกเมื่อแล้วมันหลดมันแหลน
เออ มันก็ได้หายแล้วว่ะ
ก็บ่ได้ให้
อ่ายายเพิ่นมาเผาร้าน
มีผัวเมื่อนำมันก็บ่ยากดอก
หนาวเนาะ
มื้ออื่นก็ไม่ได้เผาดอกเงี้ยเลย
เอาคือวันนั้น
เอาวันหรือยังเขาวันศาสตร์
เออ วันที่สองธันวา
วันจันทร์ไม่ได้เจอเขา
มันก็สิหยุดเถิงแท้มื้ออื่นวันหยังเฮ้ย
เออมันประหาร
วันศุกร์
เออสงสัยวันจันทร์พุ่นแหละเนาะ
วันจันทร์ไม่ได้เจอ
แม่นแล้ว ครูยังบ่มาพี่น้อง
แปดโมงยังบ่มา
นักเรียนนี่นักเรียนกับบ่หลายปานใดเนาะเพราะว่า เขาอยู่บ่อนไผบ่อนมันมันหนาวพี่น้อง ประมาณหกสิบเจ็ดสิบ
แล้วมาเช้าสิร้ายแน่
ยามมื้อเช้านะ
เออแล้วมาเล่นแห่งบ่มี
นักเรียนนะ อ๋อ
เดียว แน่ แต่จ้ะ
กูตกใจไปเลย
โอเคไปเลย
น้องหวีก็คิงข้ามนะสิ สิอ้วนสำกันแหละสิอ้วนสำคิงข้ามเลยแล้วหวีห้องได้หวี หวีปสอง เอ้ยมาออมปไหนปสาม
ยิ่งทำนะมันเรียนเก่งแล้วค่ะ บ่เอาขึ้นเนาะได้ได้
คิงข้ามนะ พอซิมาถามครู่อยู่ว่าได้อยู่บ่ตั้งแต่เขาเรียนมาได้มาถาม เมื่อคืนนี่ไปพันเห็นในครูพรพี่น้อง
เลขกันนะ เลขบ่ซ้อมยังมันก็ได้เบิด
คิงคำนะ
มันดอกไปใส่มันได้ได้
ใช่ได้
ทุกคนแล้วบ่ได้ทุกคน
ถอดมือหายแล้วก็
ถอดมันบ่ของคนนึงจ้ะ
เพราะว่าเฮาก็บ่ได้มาเบิ่งนะ บ่ฮู้อ่ะหักหักอันตอนเมื่อเรียนอยู่เฮือนน่ะแบบว่าพอได้อยู่แบบว่า เวลาสอนเด้
เห็นได้เห็นได้อยู่
เก็บอะไรนี่
อันแต่เพิ่นว่าในโรงเรียนน่ะเพิ่นอ่านได้อยู่เพิ่นว่า ในห้องเรียนน่ะ เพิ่นอ่านพออ่านได้อยู่
ตกใจก็แล้ว
เขามาแล้ว
ยัง
น้ำมัน
ยังมันบ่ได้
ยังสู้ เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฮากาซิล่าแล้วเด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าคิงข้าม
กาแฟทำแบบเรายิงคำเลยปลาลุงไปแล้วปลาลุงสบายดีปลาลุง
สบายดีเด้อพี่น้องคอย เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยสุขุสุขคนจ้า นางพราย โอ้นางพรายกับมาโรงเรียน
มาเก็บท้องใช่มันพูดกับมาตาย สองมือก็เก็บต่อ มาแล้วอันกินเครื่องว่านเลยนะ